ที่นี่ครับบ้านนาพอสองอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบริเวณต้นน้ำเชิญเนี่ยเป็นที่ซึ่งมีหินโผล่ออกมาชัดเจนแล้วก็เป็นเป็นผืนใหญ่มากนะครับปรากฏว่ามันมีรอยทางเดินของสัตว์โบราณอยู่นะครับเราก็ได้เข้ามาทำการสำรวจดูนะครับคณะจากกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยเบื้องต้นเราพบว่าชั้นหินที่นี่เป็นหินที่เราเรียกว่าหน่วยหินห้วยหินราดนะครับซึ่งหน่วยหินพวกนี้เนี่ยเกิดมาเก่าแก่ถึงช่วงไทรแอสซิกตอนปลายนะครับคือประมาณสองร้อยยี่สิบล้านปีที่แล้วเพราะฉะนั้นรอยทางเดินของสัตว์ที่นี่ก็จะเป็นสัตว์โบราณชนิดหนึ่งซึ่งค่อนข้างเก่ามากนะครับทีแรกเนี่ยเราก็คิดไปถึงว่าไดโนเสาร์แต่ปรากฏว่าช่วงแรกๆในช่วงสองร้อยยี่สิบล้านปีเนี่ยไดโนเสาร์ยังมีน้อยมากแล้วก็ในชุดหินช่วยหินราด เรายังไม่เคยเจอฟอสซิลของไดโนเสาร์มาก่อนนะครับลักษณะของรอยเป็นทางเดินของสัตว์ที่มีสี่เท้านะครับมีรอยเท้าทั้งสี่ เราจะเห็นเท้าหน้าเท้าหลังค่อนข้างจะชัดนะครับเท้าหน้าเนี่ยจะเห็นเล็บชัดเจนว่ามีสี่นิ้วนะครับเท้าหลังจะมีลักษณะที่ยาวกว่าแล้วก็อุ้งเท้ามันเนี่ยนะครับจะมี ลักษณะค่อนข้างจะยาวแล้วก็เป็นสองกลุ่มไม่ต่อเนื่องกัน เสร็จแล้ว ช่วงที่สำคัญก็คือเวลาที่เรามองเห็นเนี่ย เท้าซ้ายกับเท้าขวาเนี่ยห่างกันมากนั่นคือมีช่วงว่างของลำตัวมากนี่เป็นลักษณะการเดินของพวกสัตว์ที่เลื้อยคลานนะครับเพราะฉะนั้น ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยถ้าสันนิษฐานเราก็บอกว่านี่น่าจะเป็นรอยของสัตว์เลื้อยคลานโบราณนะครับน่าจะเป็นพวกอาร์โคซอร์เพลิโคซอร์อะไรอย่างนั้นนะครับหรือ หรือว่าเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกันเราจะต้องเช็คลักษณะของตรวจสอบลักษณะของรอยพวกนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่เริ่มเข้ามาเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ หรือว่ายังเป็นพวกที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ก็ได้นะครับเพราะเพราะว่ารอยพวกนี้เนี่ยเรายังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับการตรวจสอบก็คงจะต้องมีมาก ขนาดของตัวพวกนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับถ้าเราเทียบดูก็ น่าจะจระเข้ขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงก้าวแต่ละก้าวเนี่ยเกินเมตรนะครับประมาณเกือบเกือบเมตรอย่างนี้ลำตัวของมันก็ขนาดนั้นถ้าเราคิดถึงส่วนหางส่วนหัวด้วยแล้วเนี่ยนะครับตัวมันก็น่าจะ สองถึงสาม เมตรขึ้นไปนะครับความยาวของตัวนี่คือสิ่งที่เราเห็นคร่าวๆที่นี้เบื้องต้นนะครับส่วนรายละเอียดอย่างนั้นเนี่ยก็คงต้อง ศึกษาถึง เราวัดรอยเราวัดช่วงกว้างเราวัดช่วงก้าวนะครับเราก็คงจะบอกอะไรได้มากขึ้นกว่านี้อีกในประเทศไทยเนี่ยเราเพิ่งพบเป็นครั้งแรกนะครับที่เก่าลงไปถึงช่วงของไทรแอสซิกตอนปลาย นะครับเพราะฉะนั้น ที่นี่ก็จะเป็นรอยที่เก่าที่สุดอันหนึ่งแล้วก็ ธรรมชาติเนี่ยเก็บรักษาค่อนข้างจะดีคืออยู่ในชั้นหินที่แข็งมากนะครับแล้วก็โผล่เอียงเอียงถึงประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เรามองเห็นแนวทางเดินยาวมากกว่า ห้าสิบ เมตรนะครับเท่าที่กะด้วยตาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยธรรมชาติก็เก็บรักษาแล้วก็ดูแลไว้อย่างดีนะครับเราช่วยกันบางส่วนที่นี่ก็จะคงอยู่ได้นานนะครับถ้าไม่มาทุบทำลายนะครับอย่ามาสกัดอย่ามาขีดเขียนมัน นะครับมันก็จะดูดีไปได้อีกให้ให้เป็นมรดกของบ้านเราได้อีกนานนะครับพวกนี้นะครับรอยเท้าที่ปรากฏพวกนี้เนี่ย สัตว์ตัวนี้ นะครับในช่วงที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ยชั้นหิน ชั้นหินตรงนี้นี่ยังเป็น แผ่นทรายริมน้ำนะครับเป็นเป็นพื้นดินหมาดๆที่ เกือบเกือบจะแห้งนะครับเสร็จแล้วก็จะมีพวกสัตว์พวกนี้เดินลงมาประทับรอยเอาไว้แล้วชั้นหินนี้ก็ถูกแดดเผาแห้งนะครับอันนี้เรามีหลักฐานยืนยันว่าหินบริเวณนี้เนี่ยเรายังเห็น ripple mark ก็คือรอยริ้วคลื่นซึ่งแสดงว่า ริมน้ำมีน้ำท่วมผ่านถึงมาทำให้เกิดพวกนี้เสร็จแล้วก็มีรอยแตกระแหงนะครับบนผิวหน้าเนี่ยมีรอยแตกระแหงที่เราเรียกรอยระแหงของดินซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ถูกแดดเผาแห้งนะครับพวกนี้ยังมีร่องรอยปรากฏอยู่แสดงชัดว่าพอพวกนี้เกิด สัตว์เดินผ่านมีรอยเท้าแล้วชั้นนี้ถูกแดดเผาแห้งก่อนที่จะถูกกลบฝังมาอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกเก็บรักษาเอาไว้ นะครับกว่าที่จะเป็นหินนี้ก็ใช้เวลาหลายสิบล้านปี ลักษณะอย่างนี้เนี่ยที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับดีมากๆก็คือว่า เราสามารถมองเห็นได้แต่ไกลจริงๆแล้วลักษณะแผ่นหินนี้เนี่ย ผมเป็นนักธรณีในทางธรณีเราศึกษาหิน นะครับชั้นหินอย่างนี้เราชอบอยู่แล้วเพราะว่าให้อะไรต่ออะไรมากมายนะครับเราเห็นหินเราดูเนื้อหินได้เราดูลักษณะการเกิดเพราะบนผิวหน้าของหินเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเห็นรอย ไม่เฉพาะรอยรอยรอยตีนสัตว์เท่านั้นนะครับบางครั้งก็จะมีรอยริ้วรอยที่เกิดจาก การทับถมตัวในแต่โบราณอย่างที่ผมว่าเนี่ยผมเดินมาเนี่ยผมเห็นรอย ระแหงของน้ำรอยรอยริ้วคลื่นนะครับบางครั้งเราก็จะเห็นสัตว์ที่มันอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยอันนี้เป็นตัวหนึ่งละแต่บางครั้งเราก็จะเห็นพวกเล็กๆกว่านั้นรอยหนอนก็มีนะครับรอยสัตว์ที่เดินเล็กๆก็มีอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้บอกอะไรต่ออะไรเป็นบันทึกธรรมชาติที่เก่าที่สุดของเรา
รอยเท้าโบราณจำนวนมากเหล่านี้เป็นการค้นพบครั้งสำคัญของโบราณชีววิทยาของประเทศไทย และอาจเป็นการค้นพบครั้งสำคัญต่อวงการโบราณชีววิทยาของโลก เมื่อรายงานการค้นคว้าออกสู่สาธารณชน และรอยเท้าดึกดำบรรพ์เหล่านี้ ก็อาจทำให้วิถีชีวิตของชาวน้ำหนาวต้องเปลี่ยนแปลงไป
ครับทางผมและ